เริ่มแรกครับ
โอเคนะครับ วันนี้เรามาเตือนภัยกันนะครับ ใครที่จะซื้อของ ลาซาด้านะให้ระวังตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ มันมีมิจฉาชีพแฝงอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ปักปำ ลาซาด้านะครับ แต่เขาอาจจะตรวจสอบไม่ถึงนะฮะ ดูนะครับ เข้าไปที่ ลาซาด้า นะครับ แล้วจะมีผมอยากได้ตู้เย็นนะ ผมจะซื้อตู้เย็นนะ เพราะว่าผมโดนจากตู้เย็นมานะครับ อันอื่นผมไม่รู้นะ แต่ผมโดนเจ้านี้นะครับ 2,990 บาทเนี่ยนะฮะ ผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ ดูนะครับ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่าเขามีของให้ผมไหม ผมจึงยิงคำถามนะครับ ถามเนี่ย อันนี้ผมทดลองมาหมดแล้วว่ามันยังอยู่นะครับ พร้อมส่งไหมครับนะครับ พร้อมส่งไหมนะครับ ผมพิมพ์ไปถาม ถามปั๊บ มันจะมีข้อความนี้เลย ถามคำถามของคุณจะถูกส่งนะครับ ไปยังผู้ขายนะ โอเคนะครับ อันนี้มันจะส่งอันนี้มา ส่งอันนี้มาให้เราปุ๊บ มันจะดูพร้อมส่งไหมครับนะ ของผมนะนี่ แล้วมันจะให้เรา add ไลน์ไปถามโดยตรงนะครับ นี่นะครับ พาริสนะครับช็อป79นะครับ ดูนะฮะ ตัวนี้น่ากลัวมากนะครับผม ดูนะ อันนี้ผมก็เลยพิมพ์ไปนะครับ เพื่อจะ add ไลน์เขานะ พอผม add ไลน์ปุ๊บดูนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่ดูนะครับ ดูไลน์ดูหน้าไลน์ของเขานะครับพาริสช็อปนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะ ตอนแรกก็ตอบคำถามเราดีนะครับ คุยกับผมดีนะครับ คุยดีนะ ให้เราโอนเงินนะครับ ลดให้ผมด้วย 2,600 ลดด้วยดีใจครับ อยากได้ฮะ มันถูกด้วยนะครับ ดูนะฮะ พอไอคนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ภาพเขาผมไม่รู้ว่าภาพจริงหรือเปล่านะครับ นะฮะ แต่ว่ามันอยู่ในไลน์ที่ผมโดนโกงไปนะครับ ดูนะครับ คุยกับเราดีเลย พอหลังจากที่ผมโอนเงินไปปั๊บเรียบร้อยนะครับ ดูนะ อันนี้ผมโอนไปแล้ว 2,600 นะครับ ลดให้ผมนะครับ ลดให้ผม 2,600 นะฮะ พอหลังจากนั้นปั๊บนะครับ
ดูไว้เองชอบสั่งของออนไลน์
ไม่คุยกับผมเลยนะครับ ถามก็ไม่ตอบโทรก็ไม่รับ เห็นไหมครับ โทรยิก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 เลยนะครับ ยังไงก็ไม่รับนะครับผมนะครับ นะฮะ ดูนะครับ เลขธนาคารอันนี้นะครับ ดูชื่อธนาคารไว้นะครับ ตัวนี้อันตรายมากนะครับ คนโดนมาแล้ว 4-5 คน และคนที่ยังไม่เปิดเผยตัวอีกนะครับผมนะฮะ อันนี้ที่ผมรู้คือในเฟซนะครับ ที่คนเขาบอกว่าหนูก็โดนนะครับ หลายคนแล้วนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้น่ากลัวมากนะครับผมนะ เตือนภัยไว้นะครับ ใครที่สั่งของ ลาซาด้านะครับนะฮะ ก็คือต้องระวังให้ดีนะครับ ใช้เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพอเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ